สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ 5 นาทีกับเรื่องเล่าฟุตบอล ยังคงเสริมผู้เล่นอย่างต่อเนื่องสำหรับทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานทีมดังจากลีกเมืองมักกะโรนีที่ล่าสุดพวกเขาได้ทำการเปิดตัวทิจานี่ ไรเดอร์กองกลางตัวรับอนาคตไกลวัย 24 ปีจากอาแซด อัลค์มาร์ทีมในเอดิวิซีลีกฮอลแลนด์มาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้วโดยรายละเอียดสัญญาของดีลนี้มิลานคว้าตัวทิจานี่เข้ามาเสริมทีมด้วยสนนราคาอยู่ที่ 19 ล้านยูโรซึ่งเว็บไซต์อย่าง Transfer Market ประเมินค่าตัวของเขาไว้ที่ 14 ล้านยูโร ก็ถือว่าแพงกว่าราคาประเมินนิดหน่อยนะครับและจะเซ็นสัญญากันจนถึงปี 2028 เรียกได้ว่าอยู่กันยาวๆไปเลยครับสำหรับดีลนี้ ฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ทิจานี่ ไรเดอร์เลือกหมายเลข 14 ที่จะสวมใส่ในการลงรับใช้ทัพลอสโซเนรี ซึ่งหากมองจากตำแหน่งแล้วการเข้ามาในครั้งนี้เขาจะเข้ามาเป็นขุมกำลังในการบัญชาเกมตรงกลางแทนที่ของซานโดโตนาลีที่เพิ่งย้ายไปร่วมทัพกับนิวคาสเซิล ผู้เล่นชาวดัตช์ส่วนใหญ่มักจะมีภาพจำที่ดีกับทัพลอสโซเนรีแทบจะไม่ค่อยเห็นเลยที่เข้ามาแล้วผลงานดำดิ่ง ส่วนมากก็จะเข้ามาแล้วประสบความสำเร็จมากกว่าผิดหวัง ทิจานี่จะเข้ามาเป็นผู้เล่นชาวดัตช์ที่ได้สวมเสื้อแดงดำต่อจากตำนาน3ทหารเสือมาโกแวนบัตเทน ลุตกุลิตและแฟรงค์ไลการ์ดต่อด้วยมิเชลไลซีเกอร์เอสกาดาวิด พาทริกไคเวิร์ด วินตันโบกาเดคาเรนเซดอฟ ยาฟสตัมฮาวิเอซายาสคาร์ยานฮุนเตลา อูบี้เอมานูเอลสัน มาร์คฟานบอมเมล ไนเจลเดยอง และฟานกิงเคล ซึ่งเขาจะกลายเป็นผู้เล่นชาวดัตช์คนที่ 16 ของทัพปีศาจแดงดำ เดี๋ยวผมจะพามาดูประวัติคร่าวๆนะครับของทิจานี่ ไรเดอร์ผู้เล่นลูกผสมระหว่างเนเธอร์แลนด์กับอินโดนีเซียวัย 24 ปีคนนี้ว่าเขามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ทิจานี่เริ่มต้นเก็บเกี่ยวประสบการณ์วิชาลูกหนังจากดินแดนกังหันลมตั้งแต่วัยเด็กจากการเริ่มเล่นกับทีมเยาวชนของ PEC สโวทีมในลีกบ้านเกิดของเขาต่อด้วยทเวนเต้และ CSV ตามลำดับ หลังจากนั้นสโวได้ดึงตัวเขากลับมาร่วมทีมอีกครั้งและดันขึ้นชุดใหญ่ หากใครที่ติดตามฟุตบอล เอดิวิซีลีกนะครับก็พอจะคุ้นหูกับทีมเหล่านี้กันบ้างเพราะสโมสรเหล่านี้ค่อนข้างมีชื่อเสียงในลีกอยู่พอตัว และนี่เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่กำลังพาเขาขึ้นไปอยู่ในฟอร์มอันยอดเยี่ยมในท้ายที่สุด หลังจากที่ทิจานี่นะครับถูกดันขึ้นชุดใหญ่ของโซโวได้ไม่นาน ฤดูกาล 2017/2018 เป็นอาแซด อัลค์มาร์นะครับที่คว้าตัวเขาไปร่วมทีม และนี่คือสโมสรที่ทำให้เขามาพบรักกับปีศาจแดงดำเอซีมิลาน ทิจานี่นะครับได้ลงเล่นกับยองอาแซดทีมที่เอาไว้ฝึกเยาวชนของพวกเขาเพื่อดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ ก่อนได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ถือได้ว่าช่วงนั้นเขาตกเป็นดาวเด่นที่น่าจับตามองไปทั่วลีกดัตช์ก่อนได้รับโอกาสให้ไปติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ท้ายที่สุดเป็นอักมาที่ดันเขาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ และก็ส่งตัวเขาไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับ RKC WY เพียงระยะเวลาสั้นๆ ก่อนจะดึงตัวกลับมาใช้งานอีกครั้ง ที่อักมาเขาสามารถแสดงศักยภาพของเขาออกมาได้อย่างเต็มที่ โดยผลงานฤดูกาลล่าสุดของทิจานี่ก่อนย้ายซบมิลานจำนวนการลงสนาม 54 นัด มีค่าเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 89.65 นาทีเป็นอย่างน้อย ซัดไป 7 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์ แต่ถ้าหากมองจากภาพรวมแล้ว ผลงานของเขาก็ไม่ได้แย่มากนัก และเดี๋ยวผมจะขอเสริมสถิติที่น่าสนใจให้เพื่อนๆอีกสักนิดหน่อยนะครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาไม่มีกองกลางคนไหนที่เลี้ยงบอลได้สำเร็จมากกว่าเขา ทิจานี่เลี้ยงบอลสำเร็จถึง 51 ครั้ง ค่าเฉลี่ยต่อเกมมีโอกาสจบสกอร์ 2 ครั้งต่อ 1 เกม ในเอดิวิซีลีกเขาลงเล่นไปทั้งหมด 102 นัด โดนใบเหลืองไปทั้งหมด 6 ใบ ไม่เคยติดโทษแบนหรือโดนใบแดง ค่าเฉลี่ยการจ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษ 1.96 ทิจานี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำคัญของสเตฟานโน ปิโอลีเนื่องจากเขาคือกองกลางปอดเหล็กที่เล่นได้สารพัดประโยชน์ทั้ง playmaker box to box และ deep lying playmaker สามารถหมุนตำแหน่งสลับไปมาได้อยู่ตลอด มีการพาบอลขึ้นหน้าที่ดี บวกกับลูกยิงไกลอันทรงพลัง หากมองจากภาพรวมแล้ว ผลงานของเขาถือว่ายอดเยี่ยมอย่างมาก เกมในการลงเล่นให้กับอักมาก็ถือเป็นจำนวนนัดที่มากอยู่พอตัว เรียกได้ว่าลงขนาดนี้ประสบการณ์ไม่ต้องถามถึงมีล้นเหลือแน่นอนอยู่แล้ว แต่ก็ต้องมาดูกันว่าหากการเปลี่ยนบรรยากาศจากลีกดัตช์มาเป็นกัลโช่เซเรียอาเขาจะยังคงรักษามาตรฐานเหล่านี้ไว้ได้หรือไม่ เพราะด้วยระดับลีกที่มีความยากมากขึ้น ทิจานี่คงต้องพิสูจน์ตัวเองอีกมากมาย ว่าเขาจะสามารถก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับผู้เล่นระดับท็อปของโลกลูกหนังได้หรือไม่ หากจะถามถึงประสบการณ์ ก็คงต้องมองข้ามไป เพราะมันสุกงอมจนเกินไปแล้ว ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ก็อาจจะเละได้ เอาตามความเป็นจริง เขาน่าจะเป็นผู้เล่นที่พร้อมรับประทานแล้ว หรือต้องรับประทานเลย ซึ่งมันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องออกมาหาประสบการณ์ที่มากกว่าลีกบ้านเกิด ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของทิจานี่ ไรน์เดอร์ในวันนี้ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ